สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับเช้าวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยล่าถังแห่งความเชื่อชุดที่7รู้จักคริสตจักร EP ที่74คริสตจักรคืออะไร เรามาอ่านมัทธิวบทที่16ข้อที่18 1 เปโตรบทที่1ข้อ1ถึงข้อ2
เราบอกท่านว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้ เปโตร อัครทูตของพระเยซูคริสต์ เรียนท่านทั้งหลายที่เป็นคนต่างด้าวที่ทรงเลือกสรรที่ได้กระจัดกระจายไปอยู่ในแคว้นปอนทัสแคว้นกาลาเทียแคว้นคัปปาโดเซียแคว้นเอเชีย และแคว้นบิทิเนีย ตามที่พระเจ้าพระบิดาได้ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้า และพระวิญญาณทรงทำให้บริสุทธิ์ เพื่อจะเชื่อฟังพระเยซูคริสต์ และได้รับการประพรมด้วยพระโลหิตของพระองค์ ขอพระคุณและสันติสุขจงเพิ่มพูนแก่ท่านทั้งหลายยิ่งขึ้นเถิด
พี่น้องครับตั้งแต่เช้าวันนี้เป็นต้นไป เราจะมาเรียนรู้จักคริสตจักร และในเช้าวันนี้คริสตจักรคืออะไรคริสตจักรไม่ใช่อาคารหรือสถานที่คริสตจักรไม่ใช่สโมสร ของศาสนาคริสตจักรคืออะไร1ตาม ความหมายของตัวอักษรคริสตจักรหมายถึงผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกออกมา หมายความว่าผู้ที่พระเจ้าเรียกออกมาจากความบาป ความตายและอำนาจของมารซาตาน และคริสตจักรความหมายของคริสตจักรอีกด้านหนึ่งบอกว่า ชุมนุมกัน มาชุมนุมกัน ฉะนั้นคริสตจักรเป็น ผู้ที่บริบาลรับใช้ พระเจ้า 2ถ้าเรารวมความหมายของคริสตจักร มี ผู้รับใช้ของพระเจ้า อาจารย์ศาสนาจารย์สตีเวนทอม ได้ให้ความหมายอย่างนี้ไว้ว่า เขาบอกว่าในพระคัมภีร์ไม่มีข้อหนึ่งข้อใด ที่สมบูรณ์กว่า1เปโตร บทที่1ข้อ1ถึงข้อ2เขาบอกใน เปโตร1เปโตรบทที่1ข้อ1ข้อ2เป็นการให้ความหมายของคริสตจักร อย่างสมบูรณ์ที่สุด พี่น้องครับ ถ้าเราดูจากสองข้อนี้ ท่านเปโตรได้เขียนจดหมายให้กับพี่น้องต่างๆที่กระจัดกระจายอยู่ แต่คนเหล่านี้คือใครในข้อที่2เขาอธิบายว่าคริสตจักรคือผู้ที่ พระบิดาทรงเลือก 2เป็นผู้ที่เชื่อฟังพระคริสต์ ได้รับการประพรมด้วยพระโลหิตของพระองค์หมายความว่า พระโลหิตของพระองค์ซื้อเขาไถ่เขาออกจากความบาปและความตาย และเป็นผู้ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงชำระ หมายความว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เขาบัพติศมาและบังเกิดใหม่ นั่นคือการชำระของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉะนั้นคริสตจักรคือใครคริสตจักรคือกลุ่มคนที่พระเจ้าทรงเลือกมาเป็นคนของพระองค์ ผู้ที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่มาเป็นของพระองค์และผู้ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ชำระและให้เขาบังเกิดใหม่ ให้เขาเข้าสู่ในพระวรกายของพระเยซูคริสต์ เรามาดู3ตามที่พระคัมภีร์เปิดเผย ว่าคริสตจักรคืออะไร 1. คริสตจักรคือ บ้านของพระเจ้าหรือว่าเป็นครอบครัวของพระเจ้า ใน1ทิโมธีบทที่3ข้อที่15คริสตจักรคือครอบครัวของพระเจ้าแห่งชีวิตนิรันดร์ หมายถึงว่า คริสเตียนทุกคน เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ภายใน และมีแต่ ผู้ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ภายในผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้น ที่จะเป็นคนของพระองค์ที่แท้จริง และในอีกด้านหนึ่งคริสตจักร เป็นครอบครัวของพระเจ้า หมายถึงทุกคนที่อยู่ในนั้นเป็นลูกของพระเจ้าที่อยู่ร่วมกันเพื่อนมัสการและปฏิบัติรับใช้พระองค์และทำ พระมหาบัญชาของพระองค์ให้สำเร็จ ฉะนั้นกลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคน ครอบครัวในพระเจ้า 2คริสตจักรคือพระวรกายของพระคริสต์ ใน1โครินธ์บทที่12ข้อ12ถึง13ผู้ที่ ต้องรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด และรับบัพติศมาเข้าสู่ในพระคริสต์ ก็คือเข้าสู่ในพระวรกายของพระคริสต์ และ พระวรกายนี้หมายถึงคริสตชนทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่ายิวหรือกรีก ไม่ว่าชนชาติใดเผ่าพันธุ์ใดทุกคนที่ต้องรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เขาเป็นพระวรกายในพระคริสต์ที่ไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลาและสถานที่ ฉะนั้นในทุกยุคทุกสมัยแต่ละที่แต่ละแห่ง จะมีคริสตจักรท้องถิ่น แต่คริสตจักรท้องถิ่นในทุกยุคทุกสมัยรวมเป็นพระวรกายของพระคริสต์หนึ่งเดียวเท่านั้น 3. คริสตจักรเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ใน1เปโตรบทที่2ข้อที่5เราทั้งหลายเป็นศิลาที่มีชีวิตและที่ก่อขึ้นมาให้เป็นพระวิหาร ของพระเจ้า ทรงสถิตโดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์1โครินธ์บทที่6ข้อที่19บอกว่าเราเป็น พระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์หมายถึงว่าคริสตจักรหรือว่าคริสเตียน ที่แท้จริงเป็นผู้ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตและทรงนำเขา 4. คริสตจักรเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ เจ้าสาวในที่นี้หมายถึงผู้ที่พระเยซูคริสต์ ทรงไถ่ และมารวมเป็นหนึ่งเดียว คริสเตียนคริสตจักรหรือคริสเตียน เป็นผู้ที่พระเยซูคริสต์รักที่สุด ที่ได้สละชีวิตเพื่อ คริสเตียนทุกๆคน ฉะนั้นคริสตจักรเปรียบเสมือน เจ้าสาวของพระคริสต์ สักวันหนึ่งพระคริสต์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มารักผู้ที่เชื่อในพระองค์ กลับไปอยู่กับพระองค์ในสวรรคสถานศึกไปเป็นนิจ เอเฟซัสบทที่5ข้อที่23ถึง32ได้พูดถึง เราเป็นกายเจ้าสาวของพระคริสต์ที่พระคริสต์ทรงรัก ฉะนั้นคริสตจักรเป็นผู้ที่ ผู้ที่อยู่ในพระวรกายของพระคริสต์และเป็นผู้คนที่พระเยซูคริสต์ทรงรักที่สุด 2 โครินธ์บทที่11ข้อ2ข้อ3อาจารย์เปาโลบอกว่าเราเหมือนกับหญิงพรหมจารีที่ได้มั่งไหมกับเจ้าบ่าวแล้ว ฉะนั้นคริสเตียนทุกๆคนต้อง จงรักภักดีในความเชื่อและต่อพระคริสต์ 5 คริสตจักรเป็น เสาหลัก และเป็น รากฐานของสัจธรรม 1 ทิโมธีบทที่3ข้อที่15คริสตจักรก็คือคริสเตียนทุกๆคนในทุกยุคทุกสมัย ฉะนั้นคริสเตียนทุกคนควรจะชัดเจนในความเชื่อของตนเอง และเข้าใจในสัจธรรมที่เราเชื่อ และต้องปกป้อง ความเชื่อที่ถูกต้องตามหลักพระคัมภีร์ และต้องพยายามต่อสู้กับลัทธิเทียมเท็จและคำสอนของผีมารซาตาน ในเอเฟซัสบทที่4ข้อที่14 1 ทิโมธีบทที่4ข้อ1ถึงข้อ3และยูดาส ข้อ3และข้อ4ฉะนั้นคริสตจักรต้องประกาศ สัจธรรม ที่ถูกต้อง ต้องสั่งสอนสัจธรรมที่ถูกต้อง และรักษา สัจธรรมที่ถูกต้องไว้ 6 คริสตจักรเป็น เชิงตะเกียง วิวรณ์บทที่1ข้อที่20หมายถึง คริสเตียนทุกๆคน เป็นแสงสว่าง ของโลก ที่จะส่องแสงสว่างให้กับโลกที่มืดมน มัทธิวบทที่5ข้อ13ถึง16และชีวิตของเราเหมือนกับตะเกียงที่ส่องแสงสว่าง ส่องแสงให้กับความมืดในโลกนี้เพื่อเป็นพยานถึง พระเจ้าเป็นพยานถึงพระคริสต์ ในฟิลิปปีบทที่2ข้อ15ถึง16ฉะนั้นพี่น้องครับคริสตจักรคืออะไรง่ายๆคำเดียวก็คริสตจักรคือผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกพระเยซูคริสต์ทรงไถ่พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เขาบังเกิดใหม่ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับคริสตจักรที่แท้จริงคือผู้ที่ บังเกิดใหม่ ในพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้น ฉะนั้นเราทุกๆคนต้องสำรวจความเชื่อของตัวเราเอง และต้องรู้ว่าเรา ได้รับเชื่อพระเยซูคริสต์จริงๆแล้วยัง และมั่นใจในการบังเกิดใหม่ในของพระเยซูคริสต์และยัง มั่นใจว่าตนเองเป็นคนของพระองค์แล้ว อย่างหรือยัง ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับให้เราชัดเจน ในความเชื่อและรู้จักคริสตจักรที่แท้จริง ขอพระเจ้าโปรดทรงอวยพรทุกๆท่านนะครับอาเมน